จีนกำลังผงาดขึ้นมาแทนที่สหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำเศรษฐกิจโลกยุคใหม่และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงโลกที่นายทรัมป์ก็ไม่สามารถจะห้ามได้ นักวิจัยจากจีนเคลียร์นักวิจัยยุโรปตกกระป๋องไปอยู่อันดับสามหรือสี่หรือห้าเลยมีนักวิจัยในชาติเอเชียจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียสอดแทรกขึ้นมาข้อเท็จจริงดังกล่าวแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้โลกทางตะวันตกได้พ่ายแพ้สงครามเทคโนโลยีให้กับโลกทางตะวันออกแล้วตะวันออกต้องชนะท่านผู้ชมจำได้ไหมภาพยนตร์เรื่องตงฟางปู้ป้ายคือตะวันออกไม่แพ้สิ่งที่น่าสนใจก่อนหน้านี้หากอ่านสื่อหรือหนังสือพิมพ์ฝรั่งเช่น The Economist New York Times และ Washington Post ก็จะมักจะพบแต่ข่าวที่ยังคง พูดถึงความเป็นผู้นำสหรัฐในอุตสาหกรรมเจ็ดด้านอยู่นี้เสมอ ว่าอเมริกายังคงนำหน้าจีนอเมริกายังคงนำหน้าจีน แต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังเพิ่งจะออกมายอมรับว่าจีนเข้ามาแทนที่อเมริกาในฐานะผู้นำเทคโนโลยี นวัตกรรมเศรษฐกิจโลกยุคใหม่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ Voice of America เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี้ยเดือนสองเดือนผ่านมาเนี้ยออกมายอมรับว่าจีนได้แซงหน้าสหรัฐกลายเป็นผู้นำทางด้านการวิจัยเทคโนโลยีชี้ขาดเรียบร้อยแล้ว และถ้าเราจะเจาะลึกอุตสาหกรรมเฉพาะที่จีนเป็นผู้นำในการใช้พลังงานหมุนเวียน ลดปริมาณการปล่อยคาร์บอน จีนทุ่มเงินลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ พลังงานลม Wind Energy และแหล่งพลังงานสะอาดอื่นๆ กลายเป็นผู้ผลิตพลังงานหมุนเวียนใหญ่ที่สุดในโลกจีนพัฒนาไปจนถึงขั้นที่ว่า เครื่องมือเครื่องจักรในเทคโนโลยีพวกนี้ โลกต่างๆประเทศต่างๆในโลกสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้ละในราคาที่สมเหตุสมผล นอกจากนี้แล้วจีนยังก้าวเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าเช่น บี วาย ดี ผลิตยานยนต์คุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้เมื่อเร็วๆนี้ประมาณปลายเดือนตุลาคม เดือนที่แล้ว บี วาย ดี ในจีนเผยแพร่รายงานผลประกอบการระบุว่าได้รายได้ไตรมาสของบริษัทแซงหน้าคู่แข่งอย่างเทสลา เป็นครั้งแรก น่าทึ่งมากท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งสาขาเทคโนโลยีที่จีนกำลังก้าวไปข้างหน้าคือสาขา Advanced Material Science หรือวัสดุศาสตร์ที่ล้ำสมัยที่มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง บริษัทต่างๆนี้กำหนดมาตรฐานใหม่ทั่วโลกบริษัทต่างๆของจีนผลิตวัสดุชั้นสูงคุณภาพสูงที่ใช้ในสมาร์ทโฟนจนถึงเครื่องบิน ความเชี่ยวชาญของจีนในเรื่องวัสดุชั้นสูงช่วยให้จีนได้เปรียบ ในการผลิตภัณฑ์ไฮเทคต้องใช้กระบวนการที่ซับซ้อน ที่สำคัญท่านผู้ชมครับ ความก้าวหน้าทางด้านวัสดุศาสตร์ของจีนได้เป็นแรงผลักดัน เชื่อมโยงไปสู่นวัตกรรมการบินและอวกาศของบริษัทต่างๆเช่นบริษัทการบินพาณิชย์ของจีนโคแมกในการผลิตเครื่องบินเชิงพาณิชย์ล้ำสมัย ซี เก้าหนึ่งเก้า ขึ้นมาแข่งขันกับ Boeing และ Airbus จีนตั้งเป้าจะเป็นผู้นำเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเกมนี้ปฏิวัติการแพทย์การเงินนักวิจัยจีนได้พัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่เร็วที่สุดในโลกก้าวหน้าการเข้ารหัสและการจำลองควอนตัมความเป็นผู้นำจีนในด้านการประมวลผลด้วยควอนตัม อาจจะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมต่างๆและปรับเปลี่ยนพลวัตของอำนาจโลกได้ท่านผู้ชมงงหรือเปล่า มันเป็นไปได้ยังไง ไม่กี่ปีก่อนประเทศจีนรู้จักในฐานะเป็นโรงงานโลก World Factory เป็นแหล่งผลิตสินค้าของเล่นพลาสติกราคาถูก เซินเจิ้นที่พวกเราเคยไปกันบ่อยๆในอดีตเพื่อไปหาของปลอม ถูกเยาะเย้ยเป็นเมืองแหล่งแห่งก๊อปของเลียนแบบราคาถูกวันนี้เซินเจิ้นกลายเป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ ในยุคใหม่เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่สำคัญคือเชิงเทคโนโลยีด้านความมั่นคง ในรายงานที่ผมอ้างมายังระบุด้วยว่ามีแนวโน้ม ที่การวิจัยที่เข้มแข็งของจีนได้สิทธิบัตรสูงที่สุดโดยเฉพาะด้านขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคือไฮเปอร์โซนิก รายงานเขียนงี้ครับในช่วงห้าปีที่ผ่านมาจีนได้มุ่งจัดทำงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์เครื่องบินชั้นสูงรวมทั้งเครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียง รวมถึงงานวิจัยที่มีผลกระทบต่อโลกถึง สี่สิบแปดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยท่านผู้ชมครับพร้อมอย่างเจ็ดแห่ง จากสิบแห่งสิบอันดับของโลก จีนตั้งขึ้นมาเจ็ดแห่งรายงานจะระบุว่าในสาขาของเซ็นเซอร์ โฟตอนิกและการสื่อสารแบบควอนตัมความแข็งแกร่งด้านงานวิจัยของจีนอาจส่งผลให้ จีนสามารถหลบเลี่ยงการติดตามข่าวกรองของตะวันตก ซึ่งรวมทั้งพันธมิตร Five Eyes ซึ่งประกอบด้วยอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียแคนาดาและนิวซีแลนด์ได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้วรายงานดังกล่าวยังติดตามปัญหาสหรัฐ สมองไหลด้านงานวิจัยระดับชาติและข้อมูลยังแสดงเห็นว่านักวิจัยชั้นนำของจีนหนึ่งในห้าได้รับการฝึกอบรมมาจากกลุ่มประเทศ Five Eyes และระบุความเสี่ยงจากแนวโน้มที่จีนสามารถผูกขาดการวิจัย ในสิบสาขารวมทั้งชีว วิทยาสังเคราะห์ ซึ่งผลิตงานวิจัยหนึ่งในสามทั้งหมด รวมถึงแบตเตอรี่ ห้าจี และการผลิตนาโนอีกด้วยเนื่องจากสถาบันวิทยาศาสตร์ของจีนเป็นหน่วยงานวิจัยของรัฐบาลมุ่งพัฒนาจีนให้อยู่อันดับหนึ่งหรือสองของโลก ในทั้งหมด สี่สิบสี่ ประเภท ครอบคลุมไปถึงการป้องกันประเทศอวกาศหุ่นยนต์พลังงานสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีชีวภาพปัญญาประดิษฐ์และวัสดุชั้นสูงและเทคโนโลยีควอนตัมท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่เกมหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นนามธรรม เพราะธุรกิจอเมริกาที่ควบคุมทุกอย่างในการแข่งขันตอนนี้ ต้องมาเผชิญความจริงที่ยากขึ้นอีกเพราะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งทางจีน ซึ่งมีเทคโนโลยีสูงกว่าตัวเอง นายจิมฟาลี่ ซี อี โอ บริษัทรถยนต์ฟอร์ด ที่ติดใจไม่อยากเลิกใช้รถยนต์ไฟฟ้าเสี่ยวมี่ ตัวเองเป็นเจ้าของฟอร์ด ขับรถไฟฟ้าเสี่ยวมี่ลองขับมาหกเดือนแล้ว เขากล่าวในงานเมื่อตุลาคมที่ผ่านเขายอมรับว่า ปกติผมไม่ชอบนี่คือคำพูดของนายฟาลี่นะท่านผู้ชมครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของฟอร์ด ใช้เสี่ยวมี่อยู่แปดเดือนเขาบอกว่าผมปกติผมไม่ชอบพูดถึงคู่แข่งมากนัก แต่ว่าระหว่างที่พวกเรากำลัง happy กับการทำเงินในประเทศจีน เมื่อและเมื่อสิบปีที่แล้วรัฐบาลจีนได้ประกาศนโยบายพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่พวกเขาวางรากฐานระบบรถยนต์ไฟฟ้า ตอนนี้พวกเขาก้าวล้ำหน้าพวกเราไปเยอะ ขณะที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ค่ายใหญ่จากตะวันตกกอบโกยผลกำไรมหาศาลจากจีนไปนั้น จีนกำลังเดิมพันกลยุทธ์กับรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงสิบปีตอนนี้จีนผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกโดยประเทศนี้ประเทศเดียว คุณต้องไปที่จีนเพราะจีนเป็นเจ้าของกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ทั้งหมดในโลกนี้ เราในฐานะ เป็นบริษัทตะวันตกกำลังเผชิญกับบททดสอบที่ยากที่สุดเพราะเรามีคู่แข่งที่มีตลาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งครองตลาดโลกอยู่แล้วและส่งห่วงโซ่อุปทานไปทั่วโลกแล้ว ถ้าเราไม่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีกำไรอีกห้าปีข้างหน้าอนาคตจะเป็นอย่างไร แค่คิดถึง ก็เหนื่อยแล้ว เมื่ออำนาจเศรษฐกิจของจีนเติบโตขึ้น ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจระดับโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จีนจะเป็นผู้กำหนด กฎเกณฑ์บนเวทีโลกมากขึ้นแนวโน้มนี้ไม่ได้จำกัดแค่หนึ่งหรือสองอุตสาหกรรมเท่านั้นแต่ปรากฏการณ์ที่มีฐานกว้าง กำลังเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์โลกในด้านเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นปัญญาประดิษฐ์ หกจี เทคโนโลยีชีวภาพ จีนกำลังขยายขอบเขตนวัตกรรม ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากรัฐบาลจีนที่ลงทุนเป็นมูลค่ามหาศาลในการวิจัยและพัฒนา เพื่อดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถ จีนกำลังท้าทายซิลิคอนแวลลีย์ของอเมริกาในขณะเดียวกัน ในอุตสาหกรรมดั้งเดิมเช่นการผลิตต้นทุนแรงงานที่ต่ำ ห่วงโซ่อุปทานที่มีประสิทธิภาพขนาดใหญ่ของจีนทำให้จีนสามารถตัดราคาบริษัทอเมริกาได้ทำให้จีนเป็นโรงงานของโลกอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์โลกกำลังเปลี่ยนแปลง จีนกำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมใหม่ของจีนที่มีฐานกว้าง อย่างรากลึกจีนกำลังชนะ และสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างรวดเร็ว ก้าวสู่สาขาเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นปัญญาประดิษฐ์ หกจี เทคโนโลยีชีวภาพอุตสาหกรรมเหล่านี้ จะกำหนดทิศทางโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ขณะที่อเมริกากำลังดิ้นรนเพื่อปรับตัวกับบทบาทใหม่ในเศรษฐกิจโลกสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโลกท่านผู้ชมครับโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและท้าทายสหรัฐที่เป็นผู้นำระเบียบโลกตั้งแต่สงครามโลกครั้งสองบางคนอาจจะลดความสำคัญการเจริญเติบโตของจีน แต่ทำไม่ได้และไม่เป็นความจริง ท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นอนาคตเศรษฐกิจโลกจะถูกกำหนด โดยความสัมพันธ์ทางสหรัฐและจีนไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือหรือแข่งขัน หรือสงครามแห่งความขัดแย้ง ความแข็งแกร่งและนวัตกรรมด้านอุตสาหกรรมของจีนผลักดันให้จีนก้าวสู่ตำแหน่งผู้นำยุคใหม่ ที่มีอิทธิพลระดับโลกท้าทายระเบียบโลกเก่าที่นำโดยสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อเทคโนโลยีเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์โดยกว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งกลับไปเป็นประธานาธิบดีสมัยสองจะรู้ตัวหรือทำอะไรได้จีนครองโลกไปละในเรื่องของพลวัตของเทคโนโลยีอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุด และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงโลก ที่นายทรัมป์ก็ไม่สามารถจะห้ามได้ และไม่ว่านายทรัมป์จะใช้นโยบายแล้วก็ตาม ก็ห้ามการยิ่งใหญ่ของจีนไม่ได้ต่อไปครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม